สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับมื้อนี้ออกมา ก่อนทีมงานนะครับนัดกันที่สาใหญ่ บ้านนาไต่นะครับผมก็เอานกไม้มาครั้งที่สี่ มื้อนี้นะครับจะเป็นมื้อที่ ผมจะมาแซมป่านะครับเพราะว่า นกไม้จะแซมป่าบ่ได้นะครับหัดครั้งแรกครั้งสองครั้งสาม เอาออกครั้งที่สี่ผมจะมาแซมใบไม้ป่านะครับ ให้เพิ่นดินให้เพิ่นดินปล่อยเพิ่นดินไปนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับ แซมพะเนียดนกไม้จะลีน นักขนาดใดครับ ครับ มื้อนี้จะเป็น ครั้งที่สี่นะครับ ของนกหัดนกฝึก ก็เลย จะมาแซมปลาเบิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเฮาบ่หัดแซมปลาเพิ่นจะบ่แข็งจักเทื่อนะครับจะบ่ซับบ่แข็ง แต่ว่าให้เพิ่นดิ้นให้เพิ่นดิ้นไปโลดครับเพราะว่า เฮาฮู้ว่าเพิ่นกิน ตอดเหยื่อในพะเนียดแล้วนะครับตอดเหยื่อในกระปุกเขาแล้ว ก็ปล่อยเพิ่น ดิ้นไปตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าเวลา แซมก็ค่อยดึงใบไม้ออกนะครับใบไม้ เก่าออก แล้วก็เสียบใบไม้ใหม่เข้าไปทดแทนนะครับ การที่แซมนะครับ ก็ปล่อยเพิ่นดิ้นไปตามธรรมชาตินะครับ เราจะไปหาติบบ่ได้นะครับเพราะว่านกไม้เฮา เอาออก ครั้งแรกนี่จะมาแซมปลาบ่ได้นะครับเพราะมันเพราะว่า นกพวกนี้มันจะบ่แม่นนก ช่ำนะครับนกช่ำนกเพาะเพิ่น นกตัวนี้มันเป็นนก ที่เฮาต่อมาได้จากป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮาจะ ต้องเอามาหัดให้เพิ่นกินเหยื่อในพะเนียดซะก่อนแล้วก็จัก สามสี่ ครั้งซะก่อนนะครับ ไปจับแม่สาวว่าให้เพิ่นดิ้นซะก่อน เฮาจังเอามาแซม พะเนียดปลาได้นะครับ แต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับหัดนก ใจห่อนบ่ได้นะครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นอย่างมากเลยนะครับใจก็ต้อง นิ่งนำ บางเทื่อเอามาบ่ขันก็มีนะครับนกหัดนกแอบบางเทื่อเฮาก็ ต้องสังเกต นกแอบนำว่าเป็นลักษณะขืนบ่ ตอนบ่ทันได้ขืนเฮาก็อย่าเพิ่งเอามาให้เพิ่น เรียกเล่นปีก อยู่ ตุ่มซะก่อนนะครับเฮาจึงเอาไล่เพิ่นออกมา หัดมาแอบ บ่สั่นเพิ่นจะบ่ค่อยขันนะครับ แซมผมจะแซมตัว ตัวเฮือนนี่ หกก้านนะครับ ตัวซ่านนี่ ข้างละสาม ข้างละสามหกเป็นสิบสองนะครับ อาจารย์บางท่านก็แซมขี้บางท่านก็แซมคู่นะครับเขาก็จะสังเกตเอานะครับว่านกต่อเฮามันมาคู่หรือมาขี้ ตอนได้นกเฉลยนะเฮาก็นับก้านเอานะครับ นับก้านก้านเฮาใส่ขี้หรือใส่คู่คันเฮาได้คู่เฮาก็แซมตะคู่นะครับ คันเฮาได้ขี้นกตัวนั้นเฮาก็แซมตะขี้ นะครับ มันก็บ่คือการนกแต่ละตัวนะครับมันก็มีกล มีกลหลายอย่างตั้งแต่ขึ้นพะเนียดพี่ละครับเฮ็ดพะเนียด พะเนียดแล้วก็ เฮ็ดหมานบ่หมาน ก็อยู่กับกลคือกันครับอยู่กับ มือผู้เฮ็ดผู้เคยเฮ็ดพะเนียดหมานก็จังหมานนะครับ บ่ว่าแต่จะเฮ็ดงามนะครับคันบ่หมาน แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถือมือถือเว้นถือจังหวะ ถึงจะหมานนะครับพะเนียด ถือโศกถือคอง ครับ ดิ้นกันเพิ่นดิ้นไปตามธรรมชาติเลยครับปีกซอยเวิดนะครับ แต่ว่าผมก็เอามากับทีมงานมื้อนี้ทีมงานก็เอานก เก่ามาผมเอานกแอบมามื้อนี้ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การแซม พะเนียดนะครับ ครับถึงไม้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณใส่ก็จะเป็น สาย ข้างฟาร์มไก่เส้นไปบัน หน้าขมิ้นนะครับ บริเวณ หิมเราหิมดอนนะครับ ก็มากันสามต่อ น้องก็นำมา ต่อหนึ่งนะครับ จะใส่เลาะนี่นะครับก็ได้เลาะกันขัน เพราะว่าบ่ได้ใส่ ทงหน้านะครับเพราะว่า คนเฮ็ดเวียกหลายนะครับดำไร่ดำนาช่วงนี้ฝนตกมาแล้วก็จะ มีคน ทำงานอยู่นำทุ่งนาก็เลยบ่สงัดนะครับก็เลยมาเฮ็ดนำหาใส่นำ เล้านำดอนเอานะครับ จั่งมาลุ้นกันครับ <laughs>